โย่วิ่งวิ่งวิ่ง ไหนเราวิ่งวิ่งวิ่งตัวสวิงสวิงสวิง ข้างหน้าหลอดหลังหลังหลอดดู
เพื่อนข้างบ้านครับรุ่นพี่มานั่งตกด้วยกันประจำครับ หยิบผิดผมไม่หยิบสวิงไปหยิบกระชังขังกุ้งมาครับ
ให้ไปหยิบสวิงมันไปหยิบเอาที่ขังกุ้งมา ย้อนไปเลยไม่ต้องให้ตึ้งน้ำเดี๋ยวเราคอยบอกเอง อย่าให้ทุกเจียกเรา เอาขึ้นมาเลยได้ เดี๋ยวมันวิ่ง เดี๋ยวมันเหนื่อยก่อนตักไม่ได้
เดี๋ยวมันเหนื่อย
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เสียลูได้ปะระวัง ประมาณสี่ลูประมาณนี้เร่งถึง
นี่แหละเยอะนี่
โอ้เยอะเยอะเยอะห้าลูเรือ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาย้อนลงไปเลย
ครับ
เดี๋ยวมันโดด เอาช้าเลย
เยอะเยอะเยอะ
ไงไงตรงนี้ ไม่ใช่ห้าลูเลยพอตัวนู้นก็แค่ห้าลูเลยตัวนี้
เอาไปนี่
ตัวนี้หกลูหกลู ประมาณหกลู เดี๋ยวไปยิบไอ้อันเดี๋ยวไม่รู้บ้างเหรอวิ่งอะไร <laughs> นะไอ้อันที่ก้างกุ้ง
เต้าเต้า
ดูโดนอะไร น่าว่าโดนต่อหรือยัง โดนต่อ ประมาณหกครับตัวนี้เห็นไหมครับสวิงยาวเจ็ดสิบเซน ยาวเท่าสวิงเลยครับ
เพื่อนๆดูครับในคอหอยมันหางกุ้งกุลาดำตัวใหญ่มากเป็นกุ้งกุลาดำธรรมชาตินะครับเพราะว่าผมตกกับกุ้งหัวมันตัวเล็ก